สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำมาม่าไข่ตุ๋น แล้วเออจะทำผงผสมเมื่อครับอันนี้ก็คืออะไรนะ ผง อันก็คือ ไข่สองฟองอันก็คือส้ม อันก็คือน้ำอันนี้ก็คือ มาม่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะทำเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็จะใส่ ใส่น้ำไปลงในไข่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเทเลยครับ แล้วก็จะใส่ผงปรุงรสกันนะ เอาส้ม มันตั้งหน่อย ตั้งใจตั้งคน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  แล้วก็จะตีไข่นะครับ โอ้ยน่าเลยทุกคน
ตีให้เข้ากันเลยลูกตีให้เข้ากันตีเหมือนเราจะทำไข่เจียวนะ
มาแล้ว อุ้ยมันชีสเลยอ่ะ วันนี้หนูได้ ได้เห็นชีส เห็นชีสใน ในเซเว่นอ่ะเขาขาย จริง เดี๋ยวเราจะทำเมนูนั้นกัน ถ้าทุกคนถ้าทุกคนอยากให้ผมอ่ะอยากทำอะไรเกี่ยวกับชีส อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กินนะแม่กินนะอาปากอา ทุกคนอย่าไปทำตามนะครับมันอันตราย
พอไข่กับน้ำ เข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะเทใส่มาม่าเลยนะครับเตชิน อ่า
พอเรา เสร็จแล้ว
อ่ะใส่มาม่าเลยครับ
แล้วเราก็จะใส่กันมาเลย
ใส่มาม่าลงไปเลย
มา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 
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตุ๋นนะครับ ใส่ให้หมดเลยครับ
มันจมจม อุ้ย
ใส่หมดเลยครับ
เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตุ๋นกัน
คนให้เข้ากันหน่อยโอเค พอแล้วครับเดี๋ยวเราเอาไปตุ๋นกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะเอาไข่ไข่มาตุ๋นกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราทิ้งไว้สิบชั่วโมง เดี๋ยวเราบ้าเดี๋ยวเราไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาหม้อนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ
อืม
ทำไมไม่
เป็นไงบ้าง อร่อยไหมลองชิมดูสิ
ก็
ให้พี่ภูชิมหน่อยลูก พี่ภูลองชิมดูดิว่า
เอ๊ะไม่ต้องใช้มือหรอกเดี๋ยวพี่ใช้ใช้ส้อมดีกว่า
รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยไหมครับ
อืม อร่อย
ฝีมือน้องเป็นไงบ้าง
อร่อยทุกเมนูแหละ
ไข่ตุ๋นมาม่า
นี่นะ อร่อยมาก กินหลายคำแล้ว
ลองดูสิ
อร่อย อร่อย
นี่นะคะแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าทุกคนชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย